เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับอาโปหรอกลูก ที่ผ่านมา แม่อาจจะมองเจ้ายะกับอาโปเขาผิดไป เขาสองคนน่ะ รักกันจริงๆนะ
แม่
นี่ลูก แม่ผิดเอง แม่ขอโทษนะลูก ที่ลากอี้มาเกี่ยวข้องตั้งแต่แรก แต่ว่าต่อไปเนี้ย แม่จะปล่อยอี้ให้เป็นอิสระแล้วนะ อี้ move on ไปเลยนะลูก
ผมดีใจนะครับ ที่พี่ยาได้เจอคนที่รักเขา และเขาก็รักจริงๆ
อี้ แม่ต้องขอบคุณอี้นะลูก ที่ก็เคยเป็นความสุขของยะเขา
แล้ว นี่คุณพ่ออยู่ข้างบนหรือเปล่าครับคุณแม่พอดีวันนี้ผมตั้งใจแวะมาหาคุณพ่อด้วยนะครับ
อยู่จ้ะอยู่ห้องทำงานน่ะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
จ้ะ
เข้าหาแม่ไม่ได้ละเข้าหาพ่อละ
พวกคุณก็รู้นี่ว่า ผมกำลังพยายามหาที่ดินมังกรผืนใหม่อยู่ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา
แต่เวลาพวกผมเป็นเงินเป็นทองเหมือนกันนะ ที่ดินก็ยังหาไม่ได้ แถมมีข่าวฉาวแบบนี้อีก ผมก็คงต้องบายแล้วล่ะครับ
พวกเราจำใจต้องเลิกกันนะครับ เพราะว่า พี่ยาเขาต้องกลับมามั่นกับอาโปครับ
บางทีพ่ออาจจะคิดผิดมาตลอดเลยก็ได้ คนที่เหมาะจะเป็นคู่ชีวิตของเจ้ายะ ก็คือคนที่ทำให้เจ้ายะมันแข็งแกร่ง ไม่ใช่ทำให้มันอ่อนแอแบบนี้ แล้วพ่อคิดว่าคนคนนั้นก็คืออี้ อี้ช่วยพาเจ้ายะ กลับมาเป็นสุริยะคนเดิมได้ไหม
ได้ครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะพาพี่ยากลับมาเป็นสุริยะเดชากรให้ได้อีกครั้งครับ
ขอบใจมากนะ ถ้าเจ้ายะมันกลับมาเนี่ย พ่อจะคิดเรื่องการแต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง เจ้ายะ มันควรจะแต่งงานกับคนที่เหมาะสมกับมันจริงๆเท่านั้น
ขอบคุณครับ
คุณหญิง สารสิพี่ยา คุณหมอครับ
คุณอาครับ คุณแม่อาการเป็นยังไงบ้างอะครับ
พ้นขีดอันตรายแล้ว ดีนะที่มาส่งโรงพยาบาลทัน
ผมขอบคุณคุณอามากเลยนะครับ
เรื่องเล็ก คนสำคัญของหลานน่ะอาก็ต้องเรียกทีมแพทย์มือหนึ่งมาช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
แล้วที่แม่เป็นแบบนี้เพราะว่า อาการโรคหัวใจของแม่กำเริบเหรอครับ
ใช่ครับ ประกอบกับคนไข้อ่ะมีอาการเพลียสะสมโรคมันเลยกำเริบขึ้นมา งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
ยังไม่สามารถส่งฮอไปรับได้นะครับ
เราต้องไปเอารถ
ฉันต้องไปเอารถ
ทำไมคุณไม่เคยบอกผมเลย ว่าคุณป่วย
ไม่ใช่ว่าแม่เขาไม่อยากบอกพ่อหรอกครับ แต่พ่อแค่ไม่เคยอยู่ให้แม่บอกต่างหาก ตลกดีนะครับ ทั้งที่เราอ่านใจคนทั้งโลกได้ แต่กับคนใกล้ตัวเรา เรากลับไม่เคยรู้ใจเขาเลย
ก็เพราะว่าอ่านใจคนได้ ฉันถึงได้รู้ว่าคนทั้งโลกน่ะเห็นแก่ตัวมากแค่ไหน และฉันไม่อยากให้คนที่สืบทอดต่อจากฉัน อ่อนแอ และสั่นคลอนง่ายแบบนี้
แล้วการที่เรารักใครสักคน มันทำให้เราอ่อนแอยังไงเหรอครับ ถ้าเกิดสิ่งที่เรากำลังส่งต่อให้ลูกหลานสืบทอด มันคือการบังคับให้เราแต่งงานคนที่เราไม่ได้รัก ผมต้องเป็นรายต่อไปใช่ไหม ตอนนี้ผมเจอคนที่ผมรักแล้ว ผมจะไม่ยอมเสียเขาไปเด็ดขาด และเผื่อพ่อยังไม่เข้าใจนะครับ ที่พี่ยาเขาหนีไปแบบนั้น มันเป็นเพราะพ่อพยายามพรากคนรักของเขาไป
ผมขอยืมรถหน่อยนะพี่ ผมมีเรื่องด่วนต้องใช้อะครับ นะพี่ ผมให้นี่ไปเลย แล้วเดี๋ยวผมเอารถมาคืนด้วย
ขอบคุณครับพี่ ไปแล้ว
คุณหญิงคุณหญิง
คุณเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ ดอกไม้เต็มห้องไปหมดเลย ฉันนึกว่าอยู่ปากคลองตลาด
ผมไม่รู้ว่าคุณชอบดอกไม้อะไรอ่ะ ผมก็เลยเหมามาหมดเลย ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่เคยสนใจคุณเลย เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ นะ
ดอกบัวเลยเหรอ เห็นฉันเป็นพระหรือไง
คุณหญิง ที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตคู่ของเราเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนคนแปลกหน้า แต่พอผมได้รู้ว่า
ฉันขอดอกกุหลาบนะคะ
ได้ได้ได้ ได้ ดอกบัวก็สวยดีนะ
คุณแม่ฟื้นแล้วเหรอครับ
อีลูก ขอบคุณที่มานะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
เชิญเชิญเชิญครับเชิญ
ขออนุญาตนะครับ
อิ่มแล้วเหรอมีแรง
เออ อี
ครับ
เดี๋ยวพ่อขอคุยด้วยหน่อยนะ
ได้ครับ ครับคุณพ่อ คุณพ่อมีอะไรจะคุยกับผมเหรอครับ
เรื่องที่พ่อตกปากรับคำอี้ไปก่อนหน้านี้ พ่อมาคิดดูอีกที พ่อต้องขอโทษนะ ที่พูดอะไรไปแบบนั้น
นี่มันอะไรกันนะครับคุณพ่อ ทำไมอยู่ๆคุณพ่อถึงมากลับคำกันแบบนี้ครับ
พ่อผิดเอง ที่รั้นจะทำตามใจตัวเอง แต่ตอนนี้ พ่อคิดว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่พ่อจะต้องให้ลูกของพ่อเนี่ย ตัดสินใจเลือกความสุขของตัวเขาเอง
แต่พ่อครับ แต่ผมรักพี่ยะจริงๆนะครับ เรื่องเซี่ยวตะวันกรุ๊ปเรื่องโรงแรมผมก็สามารถช่วยพี่ยะได้นะครับ คุณพ่อเชื่อในตัวผมนะครับ
แต่ความรู้สึกของชายะพ่อบังคับอะไรเขาไม่ได้หรอก
มึงจะมาพูดให้ความหวังกู และสุดท้ายมึงก็ผิดคำพูดแบบนี้เนี่ยนะ คุณพ่อช่วยลองคิดดูใหม่อีกทีได้ไหมครับ
อี้รักชายะถึงขนาดนั้นเชียว
ครับ ผมรักพี่ยะมากกว่าที่คุณพ่อคิดอีก ก็รักมากขนาดที่คิดจะกำจัดอโปไปจากชีวิตพี่ยะยังไงล่ะ เสียดายที่มันดันรอดกลับมาเป็นเสี้ยนหนามในชีวิตกูอีก
อี้เป็นคนทำใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ทำไมไอ้ท่านชายมันถึงรู้เรื่องอุบัติเหตุอโปได้วะ นี่คุณพ่อพูดเรื่องอะไรครับเนี่ย
อี้เป็นคนขับรถชนอาโปใช่ไหมอี้เป็นคนขับรถชนอาโปใช่ไหมใช่ไหมตอบมาสิใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยผมจะไปขับรถชนอโปเขาได้ไงครับ ทำไมท่านชายถึงสงสัยเรื่องอโปอะหรือว่าไปรู้เรื่องอะไรมาวะ อ้าวอโป มาไงเนี่ย
มาทางไหน กลับไปทางนั้นเลย
เดี๋ยวดิอโป คือเราแค่มาที่เนี่ยเพราะว่าอยากมาขอโทษพี่ยา
คนอื่นอาจจะดูเธอไม่ออกนะ แต่ฉันดูออก ว่าเธอตั้งใจกลับมาเพื่อแย่งพี่ยา
เออคือมันไม่ใช่อย่างที่โปบอกนะ แค่เราไม่ได้เจอพี่ยานานแล้วว่าเราก็พอดีเห็นกลับมาก็เลยนัดมาเจอกันแค่นั้นเอง
Really?
อืม
อีกอย่างนะพี่ยาไม่อยากเจอเธอแล้วมั้ง ฉันรู้นะ ว่าเธอไม่ได้เลิกกันเพราะว่าระยะทาง แต่เลิกกัน เพราะว่าเธอนอกใจเขา ใช่ไหมล่ะ ได้สิ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงพี่ยะเขาจะไม่ได้มั่นกับฉันนะ เขาก็ไม่กลับไปเอาเธออยู่ดี เลิกยุ่งกับพี่ยะได้แล้ว มันน่ารำคาญ ดีครับ แน่ใจแล้วเหรอเฮียชิน อี้อะนะขับรถชนผม
จริงสิวะ กูกับฟองซัวเพิ่งได้หลักฐานมาเลย นี่กูแจ้งตำรวจมาจับแม่งที่โรงพยาบาลนะ
ใช่ฮะ เอ้า ไงไปดิ
โอเคพี่
แล้วแม่เป็นไง ใครเฝ้าแม่อยู่ มีแค่พ่อเหรอ
ก็เห็น อี้แวะมาเมื่อเช้านะ เฮ้ย ชัยยะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อี้เนี่ยนะที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์อาโปทั้งหมดอ่ะ ครับ ผมไม่อยากเชื่องั้นเหมือนกันนะ
คุณพ่อ แล้วคุณแม่ล่ะครับ
อี้น่าจะพาตัวแม่ไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเรื่องแม่เองครับ ส่วนคุณพ่อเดี๋ยวผม
พยาบาลไปตามหมอแล้ว รีบไปเถอะ
ครับ จันไปเอารถมาให้พี่หน่อย แล้วเดี๋ยวพี่จะลงไปคุยกับตำรวจ